ไปแล้ว เหยียบกะละมังกันถังแตกหมดเนาะค่ะแย่งกันเนาะค่ะเนาะไปไปไปหยอกกันหยอกกัน ไปไปไปกลับบ้านไปกินอยู่บ้านไปกินอยู่บ้านไปเร็วเร็วเร็วไป สวัสดีค่ะวันนี้ครับผมก็ช่องผู้เสียทำดี Channel นะคะเนาะคือเก่าค่ะเอากำลังสิ เอาหนองงัวหนองควายเขาคอกเนาะจ้ะเนาะค่ะก่อนสิเขาคอกค่ะเพิ่นก็สิต้องแวะมาหลังสวนเผาเฮาเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็ทยอยออกกันไปแล้วเนาะค่ะงัวฝูงใหญ่ค่ะเพิ่นขึ้นมาทางนี้พอดีเนาะจ้ะเนาะ ก็มาเซาห่มเผาเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ เซาห่มเผากินน้ำเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็ทยอยออกไปเนาะค่ะเนาะเขาคอกขึ้นบางส่วนแล้วเนาะค่ะเนาะนู่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ เขาคอกค่ะ เหลืออยู่บางส่วนเนาะค่ะเนาะอยู่ใต้ห่มเผาของเฮา มาเซาห่มเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ถึงสิได้ เย็นแล้วแต่ว่า ยังหอนอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะมันก็อยากเซาห่มไปหากินมาเบิดมื้อเนาะค่ะเนาะ มาเซาอยู่ใต้ห่มผาของเฮาเองเนาะค่ะนี่ค่ะ ก็ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะฝูงหนึ่งเพิ่นออกไปแล้วค่ะ เหลือฝูงนี่บ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะฝูงใหญ่เพิ่นออกไปแล้วเนาะจ้ะ ส่วนน้องงัวเฮาก็อยู่ข้างล่างพุ่นเนาะค่ะเนาะบ่ให้ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ หากินอยู่แถวนี้แหละค่ะก็ลงไปกินข้างล่าง ค่ะ เหลือแต่เจ้าขาวผูกเพิ่นไว้ค่ะเจ้าขาวเพิ่นสิ เป็นหัวโจกพาไปไกลเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ก็เหลือน้องงัวบางส่วน ที่เพิ่นยังบ่ทันได้เข้าของค่ะก็อยู่นี่ใต้สวนพร้าวเฮาเองล่ะค่ะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะขึ้นมาก็อยากมาเซาห่มเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็ยังแจ่มสดใสอยู่เหมือนเดิมเลยจ้ะเนาะ ขนาดว่าค่ำเนาะค่ะนี่ค่ะ ยังหอนอยู่เนาะค่ะ บรรยากาศแต่ว่ามื้อนี้มีลมเนาะค่ะ แดดแต่ว่ามีลมก็พอให้เราได้เย็นแน่เนาะค่ะเนาะคลายร้อนไปได้เนาะจ้ะ นี่ค่ะน้องวัวเพิ่นก็มาเซาห่มแซวเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาเซาห่มเนาะค่ะ นี่ค่ะ มาหาน้ำไปเต็มๆเนาะค่ะเนาะหาน้ำกินเนาะค่ะ มาหาน้ำกินค่ะ มันหอนคายหอนเนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ ไปไปหลายโตบ่พอนะคะเนาะไปกินบ้านหอดบ้านแล้วไปกินบ้านกันเร็วไป หลายโผดเนาะค่ะเนาะค่ะ หลายแห้งโพดนี่ค่ะ นี่ค่ะ ค่ะปล่อยไปเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นไล่ลงกินน้ำในห้วยในหยังอยู่เนาะค่ะเนาะก็ว่ามันหอนเนาะค่ะเนาะหอนแห้งก็สิกินน้ำ ตลอดกินหญ้านำกินน้ำนำเนาะค่ะเนาะไปกินบ้านเร็วไปไปไป ไปไปหลายโผดเนาะค่ะเนาะค่ะ บ่พอกินเนาะค่ะน้ำก็ถังหน่อยๆเนาะค่ะเนาะงัวก็หลายเนาะค่ะ ไปไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ จึงมาถา อันนี้ งัวหน่อยดังงัวหน่อยดังพ่อใหญ่ดูน <laughs> บ่ไปนำแม่เขาค่ะ ไปไปไปมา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 เร็วเร็วเร็ว ไปไปหมูออกไปแล้วหุ่นหมูไปแล้วเร็วมาเดี๋ยวงัวเฮาก็ขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะเราจะไปปล่อยเจ้าขาวไปหาเขาเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินแล้วก็หยอกกันเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ โอ้ยมาหาทางฉันเด้อนี่เด้อกินแล้วก็หยอกกัน เออนี่ค่ะ ค่ะ เอาเลยเนาะค่ะเนาะมาบ่ได้มาบ่ได้ลุงบาสถอยทับถอยทับงัวหลายงัวหลาย คุณบาสเอาโตโตออกมาเนาะค่ะเนาะ ออกมาบ่ได้ค่ะงัวหลายผุดนี่ค่ะมาหาน้ำกินเนาะค่ะเนาะเอาไปแล้วไปแล้วไปข้างหน้าเลยเอานี่หน่อยๆไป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  นี่ค่ะหลายผุดเนาะค่ะเนาะมาหาน้ำกินเนาะค่ะเนาะ น้ำเบิดแล้วจ้าไปหลายผุดเนาะค่ะไปไปไปเดี๋ยว เหยียบกระมังกันทั้งแตกหมดเนาะค่ะแย่งกันเนาะค่ะเนาะไปไปไปหยอกกันหยอกกัน ไปไปไปกลับบ้านไปกินอยู่บ้านไปกินอยู่บ้านไปเร็วเร็วเร็วไป ไปไปกินที่บ้านเลยหลายผุดเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ แต่สวนเผาเฮานี่แหละค่ะนี่ค่ะเป็นมาเศร้ามาผักอ่ะไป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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วผุดหัวหน่อยก็หยอกกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะไปไปฮอดบ้านแล้วลาไปกินอยู่บ้าน ไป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  งัวเถอะพ่อใหญ่น้อย ไปเออ นี่ค่ะงัวเถอะ ไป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 ไล่กันเนาะค่ะเนาะ ไปเร็วเร็วไล่งัวหน่อย ไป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  เออไล่งัวเถอะตีนั่นได้สิไล่มันนอน เขาอย่าออกมาอย่าออกมา เดี๋ยวงัวมันหลายเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมันสิส้นมันสิตำเอาเนาะค่ะเนาะไปไปไล่เองไล่เองไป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  ในการได้สิไล่ออกไปเนาะค่ะเนาะจะให้เพิ่นออกไปทางอันนี้เพิ่นมาหุ่มกันอยู่เนาะค่ะเนาะไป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  ไปเร็วไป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  ไปไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว ไปไป นี่ค่ะ เนาะค่ะมาออกกันสิกินน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำก็เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะฟ้าหลายโผดเนาะค่ะ ไปเร็วไปเร็ว ไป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  ไปไปเร็วนี่ค่ะ หลายโผดเนาะค่ะเนาะเป็นฝูงเลยฝูงใหญ่ ค่ะฝูงใหญ่ ช่วงหนึ่งก็ไปแล้วช่วงหนึ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็มาอีกต้นหนึ่งเนาะค่ะเนาะมีหลายหลาย ก็หลายอยู่เนาะค่ะเนาะหัวบ้านเฮาเนาะค่ะป้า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 เขาคอกได้แล้วไป นี่ค่ะมาเซาห่มเผาแล้วก็มาหากินน้ำเนาะค่ะเนาะน้ำกันน้อยๆกันละมังน้อยๆงัวกันหลาย บ่ได้บ่ได้ไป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 มันสิตำกันเนาะค่ะเนาะไปไปไป นี่ค่ะ มาเซาห่มเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวก็มาอีกเยอะแยะก็ยังมีอีกอยู่เนาะค่ะเนาะว่าจะไปเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะยังมาอีกเนาะค่ะ นี่ยังมีอีก หลายอยู่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้มันฝูงใหญ่เนาะมันได้เซาห่มเผาเฮาเนาะค่ะนี่ค่ะ ฝูงใหญ่มากเลยมื้อนี้ นึกว่าจะไปเบิดแล้วเนาะค่ะยังอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยเป็นหลายเนาะค่ะเนาะหิวน้ำเนาะ นี่ค่ะ ก็ห่อนเนาะค่ะว่าเพิ่นกินน้ำมาแล้วเพิ่นก็ยังมาอยากกินน้ำอีกอยู่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะงัวน้อยแปลกเนาะค่ะเนาะโอ้ยงัวน้อยคือสีนั่นเนาะนี่เนาะ หืม ลายทั้งตัวเนาะค่ะเนาะงัวน้อยเนาะค่ะนี่ค่ะไป พากันเข้าบ้านได้แล้วไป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  นี่ค่ะปุ้มปุ้ยเอ้ยน้ำเบิดน้ำเบิดมาบ่ทันมาทีหลังหมูเนาะค่ะเนาะปุ้มปุ้ย น้ำเบิดน้ำเบิดความกะละมังเลยน้ำเบิดในบ่อนั่นปุ้มปุ้ยเขาเคยมากินน้ำทุกวันเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ กะงัวฝูงใหญ่เพิ่นมาเนาะค่ะเนาะเขาก็ต้อง กินแล้วก็เผาเผากะละมังเดี๋ยวกะละมังจะแตกเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ โอ้ยมันก็มีนิดหน่อยเนาะค่ะเนาะจะสิว่าจังไดเนาะค่ะเนาะงัวก็หลายเนาะจ้ะนี่ค่ะ ไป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 ปุ่มปุยไปเมื่อหลังจะมากินไปไปไปปุ๋ยไปเร็วเร็วเร็ว นี่ค่ะ ไป ค่ะไปกันแล้วค่ะนี่ค่ะ หลายโผดเนาะค่ะเนาะจะใส่ตัวใดกินเนาะค่ะเนาะกะละมังเขาก่อนหน่อยๆนึง ไปเร็วไปเร็วไปเข้าบ้านได้แล้วพากันไปแล้วเนาะค่ะเนาะฝุ่น ไล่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 ไปละค่ะเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ พูดน้องงัวของเฮาหุ่นเนาะค่ะเนาะอยู่ทางหุ่นมาขึ้นมาแล้วเนาะค่ะ หุ่นน้องงัวของเฮาอยู่ฝากหุ่นเนาะค่ะ นี่ค่ะมาแล้ว ค่ะ น้องงัวของเฮาก็อยากเข้าบ้านคือกันเนาะค่ะเนาะหุ่นเขามาขึ้นมาแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเอาเพิ่นเข้าคอกเนาะจ้ะ นี่ค่ะ พาลูกเล็กเด็กแดงนี่ค่ะพากันไปแล้วทยอยไปแล้วเนาะค่ะเนาะค่ะ ไปไปไปเขาคอกได้แล้วไป ค่ะ นี่ค่ะ ก็พากันมาเซาห่มเนาะค่ะเนาะหลังจากที่ไปหากินเบิดมือเนาะค่ะ ก็มาหากินน้ำค่ะน้ำก็มีน้อยเนาะค่ะเนาะกะละมังเขาก็มีบ่หลายเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ยังมาเซาฮ่มอยู่ไปบางส่วนเนาะค่ะ บางส่วนก็ไปแล้วเนาะจ้ะเนาะค่ะ ฝุ่นตลบเนาะค่ะเนาะ พากันไปแล้วค่ะ ค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะจ้ะ ให้ช่องของเฮา เกษตร Homdin Channel เนาะจ้ะ เป็นกำลังใจให้เฮาในคลิปใหม่ๆ ต่อไปเนาะค่ะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ